กับซีรีส์ที่หลาย ๆ คนรอคอยมาก ๆ เลยนะคะ อย่าง VAMP Eternal Destiny ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไมค์ พิรัชต์ค่ะ ได้ออกมาเปิดโปรเจกต์นะ แล้วก็มีการปล่อย spoil ออกมาแล้วทุกคน หลังจากที่ตัวเองนี่ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ก็ขอประเดิมบทบาทใหม่นะคะ ขึ้นแท่นเป็น Executive ค่ะ Producer และร่วมกำกับซีรีส์เรื่องแรกด้วย แล้วเรื่องนี้บอกเลยว่ามาตรฐานเขาเนี่ยเทียบเท่าระดับสากลเลยล่ะค่ะ เพื่อเผยแพร่สู่ตลาดโลกทุกคนโอ้ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไมค์เองก็มีการทยอยปล่อยโปสเตอร์ปริศนาออกมา เพื่อให้แฟนๆเนี่ยร่วมกันลุ้นแล้วก็ทายว่าจะมีนักแสดงคนไหนมาเสริมทัพความปังบ้างนะคะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะจ๊ะทุกคนจ๋าเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีใครกันบ้าง บอกเลยว่าปังกันทุกคนจริงๆนี่นะคะนำโดยน้องชายสุดซี้ค่ะ ที่สลับกันเล่นซีรีส์ให้กันนะคะ อย่างน้อง jeffsatur นั่นเอง แล้วก็มีใครอีกแม่ตรงกลาง น้องเบ็คกี้รีเบคก้าค่ะทุกคนเออ <laughs> มีน้อง First_Chalongrat ด้วยนะคะ มีน้องลุคอิชิคาวะด้วย แล้วก็มีคุณนิ้งด้วยเช่นเดียวกัน โอ้โห เป็นไงแม่นักแสดงแต่ละคน
เรียกว่าอยากดูแล้วอะ
จริงดูแบบเป๊ะปังมากเราจริง ๆ แก๊งนี้ต้องบอกว่าเป็นแก๊งเสือซุ่มนะแม่เออ dream team <laughs> นะคะทุกคนค่ะเชื่อได้เลยว่า ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่แน่นอน เพราะว่าโหก็เป็นเพื่อนพี่น้องที่แบบสนิทกันทำงานร่วมกันนะคะทุกคน แล้วก็คุณไมค์เนี่ยยังมีการเขียนแคปชั่นค่ะ ประกอบกับโปสเตอร์ซีรีส์อีกว่า Welcome to World of Vampires เออนะคะทุกคน แล้วเขาก็บอกอีกบอกว่า เคยมองไปรอบๆตัวแล้วเกิดคำถามไหมว่าคนที่เราคิดว่าเรารู้จักดีอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เฮ้ยแม่แม่เป็นแวมไพร์ปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นแวมไพร์
เป็นไร
เป็น
เป็น เป็น โยนเร็วไป
นึกไม่ทัน
ขอโทษที
อ่า
โยนเร็วไปเป็นไร
เป็นคนที่เธอรักอ้าวไม่เข้ากันเลย
อ๋อ น่ารักกุ้งกิ้งของแกงมากนะคะอ่ะนอกจากการที่นักแสดง หก คนเนี่ยได้โคจรมาเจอกันแล้ว แน่นอนว่า โอ้โห production production เนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่ ๆ อย่างที่บอกไปขนาดเห็นแค่แบบโปสเตอร์ออกมาใช่ป่ะแม่เป็นไง
อลังการงานสร้างมาก
โอ้น่าดูมากนะ แล้วก็กระแสนี่ก็พูดถึงกันอย่างล้นหลามเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปแค่ปล่อยโปสเตอร์ออกมาในเวลาไม่ถึงชั่วโมงเนี่ย แฟนๆ ก็ติดแฮชแท็กกันแบบเพียบเลยนะคะ จนทำให้แฮชแท็กค่ะ VampTheSeries นะคะ ทะยานขึ้นติดเทรนด์ X ของประเทศไทย เออ รวมไปถึงประเทศอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเองรวมไปถึงฟิลิปปินส์ด้วย เออ เป๊ะปังขนาดนี้ รอคอยมาก ๆ เพราะว่าหู รายชื่อนักแสดงคือ ว้าวจริง ๆ นะคะทุกคนค่ะ อยากดูแล้วว่าแม่อันนี้พูดตรงๆ อยากดู production อยากดูบท อยากดูอะไรใด ๆ แล้วก็อยากดูบทบาทใหม่ของคุณไมค์ด้วย เรื่องนี้คือแบบโอ้โห จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปค่ะ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเนี่ยคุณไมค์เคยออกมาโพสต์ spoil เนาะแล้วก็บอกว่าพยายามจะเริ่มโปรเจกต์นี้มาเกือบ สิบ ปี ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ดีใจมาก ๆ ที่ไม่เคยละทิ้งความพยายามและรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ทุกอย่างลงตัวที่สุด ขอบคุณตัวเองที่ยังสู้และยังไม่หมดไฟกับมันทั้งที่ล้มเหลวมาตลอด แต่ครั้งนี้ขอลองสู้ดูครั้งสุดท้าย ตื่นเต้นกับบทบาทใหม่ ๆ อยากทำให้ออกมาดี อยากทำให้เทียบเท่าระดับสากล ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เออ แฟนๆ เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วแน่นอนอย่างที่บอกไปนะคะ ทุกคนค่ะ กระส่งกระแสนี่คือดีงามใช่ไหมแม่
เรียกว่าเปิดตัวมาคืออยากดูแล้วว่า
ใช่ไหมแล้วโหนี่ก็มีทั้งคุณไม้แล้วก็มีน้องๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยกระหึ่มแน่นอนค่ะคุณไม้ค่ะเออไม่ต้องสืบเลยนะคะ แล้วก็สำหรับโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ จะมีการแถลงข่าวเปิดตัวนะคะ ในวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายนทุกคน แน่นอนว่าเหล่านักแสดงคือไปกันครบทีมแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวไปซอกแซกกัน เออ เดี๋ยวไปถามกันว่าเรื่องนี้อะไรยังไงความสนุกจะเป็นแบบไหน เชื่อว่าแฟนๆ คือตั้งตารอคอยแน่นอนเนาะเอ
Okay.
อ ชอบมากเลยแม่ดูการแต่งน้องแต่งหน้าดูเฉดสีดิ ทอยอะไร <laughs> อะไรยังไง เออ ดูแวมเออใครเป็นแวมไพร์แม่ว่าใครเป็นแวมไพร์
น่าจะหลายๆคนนะดูจากโปสเตอร์อะ
หรือว่าเป็นทุกคนหรือเปล่า
อ่า
เป็นจักรวาลแบบแวมไพร์หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะ
อ่า
แต่ว่าอย่างน้องเฟิร์สเนี่ยน้องเฟิร์สก็ลงลงเป็นโปสเตอร์หน่อยแล้วก็บอกว่า งับใครได้บ้างนะน่ะน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สยังไง เออ งับใครดีเหรอแม่คนนี้
รอติดตามนะ
เนาะรอติดตามมาก ๆ เลยนะคะ อย่างคุณลุคเองก็บอกว่า let's go เออแล้วก็น้องเบกกี้รวมไปถึงคุณเจฟเนี่ยก็มีการรีภาพโปสเตอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อดใจรออีกนิดนึง เดี๋ยวจะได้รู้อะไรมากกว่านี้นะคะทุกคน แต่ในส่วนของความเป๊ะปังอะไรใด
Okay.
ๆ กระแสใด ๆ เนี่ยโหอย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะคะ ติด เท็น เอ็กซ์กันไปเลยทีเดียวนะ
อ่า
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็รอคอยเฝ้าติดตามจริง ๆ ค่ะ
Okay.